สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า วันนี้นะคะ เราจะพาไปดูเด็กๆทำอะไรกัน โอ้โห น่ารักจังเลย น้องวันใหม่เป็นคนแกะถุงนะคะ ตาอยู่นี่นะคะ อ่ะพี่จำแจมดูอะไรการ์ตูน โอ้ยพี่จำแจมก็ได้ อ่ะ เด็กๆช่วยกันนะคะ ให้มาตั้งทางนี้เอาเรียงขึ้นมา อืม เด็กๆช่วยกัน กรอกน้ำจิ้ม
ถุงสุดท้ายแล้ว
อืม ก็ออกมาอีกแล้วเนาะ กรอกสองขวดเลยนะ มา อันนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเช้าเด็กๆว่ะ <laughs> มันเที่ยงแล้วกับข้าวเช้าอ่ะ
อะไรดูของตัวเบิ่งอยู่ เขาไม่ได้ดูของเด็กอ่ะ โอ้ยดูของตัวของเด็กกัน ไม่หนูดูของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รู้ไงเป็นการ์ตูนฝรั่ง
หน้าเท่ากันเลยนะคะสองคนนี้ <laughs> มันใหม่หนูน่าจะเท่าพี่จำแจมแล้วนะเนี่ย
หนาบ้าน
หนูดูหน่อยสิหนูแก่แล้ว <laughs> พักกันอาบน้ำหน่อยนะ เวลาหิวข้าวก็ลงไปนะตลาดเข้าใจไหม เด็กๆก็กำลังช่วยกันนะคะ ตักน้ำจิ้ม เพราะว่าเด็กๆก็เดี๋ยวถ้าแบบบางทีก็ไม่ได้ลงไปตลาดเพราะกลัวโควิดนะคะ ก็ให้อยู่บ้านแล้วกันอ่านหนังสือ นะคะ แล้วก็ ถ้าหิวข้าวก็ให้ขับสกูตเตอร์ไป เข้าใจไหมวันนี้น่ะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
ดีมากค่ะ หนูเริ่มตัวอ้วนแล้วนะเนี่ย
หนูไม่ได้ตัวอ้วน
ตัวยังไงล่ะ ตัวใหญ่ขึ้นเหรอ หนูเริ่มใหญ่แล้วใช่ไหม
มีเพื่อนคนหนึ่งที่อ้วนกว่าหนูอีกจ้าจ๋าเขาบอกว่าเขาอ้วนตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรอ
ใช่จ้าจ๋าอ้วน อ้วน พุงเยอะด้วย
อ้วนเท่าพี่เบียร์ไหม
อ้วนเท่าพี่เบียร์เลย
<laughs> โอ้แสดงว่าอ้วนนะเท่าพี่เบียร์แล้วนะ พี่เบียร์นี่ตัวใหญ่มากเลย นี่ก็กำลังช่วยกันนะคะ นี่เลย นี่เลย ขยันขันแข็งกันนะคะ ขนมหมดแล้วนะในห้องไม่มีขนมให้กินแล้วนะวันนี้ อ่าดูหน้าตา ดูหน้าตา ไม่ทำหน้าตาอย่างนี้ <laughs> ก็สักประมาณห้าหกโมงพวกหนูก็ค่อยลงไปหกโมงก็ได้มันจะได้ไม่ร้อน และพวกหนูหิวข้าวนะ เพราะเมื่อคืนก็ค่อนข้างที่เปิดกลับมาจะได้ทานข้าวมันก็ดึกแล้วทุกคน
หนูบอกพี่จำจำไปได้ยังพี่จำจำยังไม่ไปเลยเนี่ย
ก็กลัวเด็กๆ ฮะ
ตอนที่พี่จำจำยังไม่ไปสักที แต่ตอนหนูเริ่มหิวหนูก็บอกว่าพี่จำจำ แม่
ไปนั้นอ่ะ
เอากระบอกแล้วว่าบอกไปตลาดไม่ไหว
ใช่
ว่าไปแล้ว
ไม่ไปตลาดหนูหิว
<laughs> ก็พี่ก็บอกอยู่ไงว่าถ้าหิวให้พากันไปตลาด พี่จำแจไม่พาหนูไปใช่ไหม เหรอ หนูก็เลยนอนรอเลย
นอนตื่นทุ่มหนึ่งกว่าละไป
<laughs>
ทุ่มหนึ่งแล้ว
อ๋อ มันค่ำแล้ว พี่จำแจมกลัวมันมืดไง หนูก็อย่านอนกลางคืนนะ หนูก็อย่านอนนะ เข้าใจไหมวันนี้นะเข้าใจไหม
กลางคืนนอนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็อย่านอนตอนที่แบบว่าตะเวนจะตกดินอ่ะ อย่าพากันนอนนะ
อืม
อ่านหนังสือนะวันนี้นะ เข้าใจไหม โอเคนะคะ ครูติ๋วก็เดี๋ยวขอไปเตรียมนั่นเตรียมนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ